วิธีการทำงานของตู้นี้นะครับนี่ครับของเราจะมี เวลาเราบอกด้วยนะครับมีวันเดือนปีบอกให้เราเรียบร้อยเลยเนาะหน้าตู้ของฮีโร่นะครับเราสามารถจ่ายได้ทั้ง True Money แล้วก็ Alipay แล้วก็ไทย QR Code นะครับที่ T2R ด้วยนะครับในอนาคตนะครับอ่ะโอเคมาดูทำงานกัน สินค้าของเราก็ตามหน้าจอเลยนะครับและในนี้เนี่ย มันจะมีการโฆษณาให้ด้วยนะครับเรามาดูก่อนว่า สินค้าของเราใช้อะไรบ้างเราต้องการอะไรก็ซื้อเลยนะครับ เดี๋ยวผม จะเอาเยลลี่อีกอันหนึ่งนะครับชำระเงินเห็นไหมครับชำระเงิน จ่ายได้เลยครับนี่ เดี๋ยวดูมันตกมาแล้วโอ้โหนี่เห็นกันจะด่าเลยครับตึ้งผสมไปหยิบมานะครับ ข้อดีที่นี่ก็คือเราไม่ต้องสต็อกสินค้าเพราะว่า จะมีเซเว่นสาขาใกล้ๆเนี่ยเขาจะมาดูแลเรานะหรือมีพนักงานมาเติมให้ด้วยนะฮะพนักงานมาเติมให้เรานะฮะเราไม่ต้องมาเติมสินค้าเราแค่มีตู้นี้ไปวางในทำเลที่ทุกท่านมองว่ามันเป็นทำเลทองของเราหรือว่าหน้าบ้านของท่านก็ได้นะครับลงทะเบียนหรือว่าซื้อสิทธิ์ครั้งเดียวนะครับสามารถใช้ได้ตลอดกาลนะครับแล้วก็มีค่าตอนนี้มีโปรโมชั่นนะครับค่าดูแลตู้ค่าขนส่งนะครับแล้วก็มีค่าซิมอินเทอร์เน็ตสำหรับใช้อินเทอร์เน็ตที่ พ่วงกับเวลาเราสแกนนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวติดต่อกันหลังบ้านนะครับสวัสดีครับ